นับหนึ่งกันนะ one สองตามมา two สามแล้วละ three สนุกจังเลยนะนี่สี่แล้วนะ four ห้าตามมา five หกยังไง six เด็กๆนับได้เร็วขึ้นทุกทีเจ็ดต่อไป seven แปดไม่ไกล eight เก้าแล้วสิ nine นับ10ไปพร้อมกัน 10 เด็กๆจะจำได้เร็วและดี นับอีกครั้งนะ Let's go you see. นับหนึ่งกันนะ one สองตามมา two สามแล้วละ three สนุกจังเลยนะนี่สี่แล้วนะ four ห้าตามมา five หกยังไง six เด็กๆนับได้เร็วขึ้นทุกทีเจ็ดต่อไป seven แปดไม่ไกล eight เก้าแล้วสิ nine นับ10ไปพร้อมกัน 10 เด็กๆจะจำได้เร็วและดี นับเลขสนุกพาเด็กเด็ก happy.